คุณผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่รายการเลิฟทีวีอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมสุพันธ์โสนชัยเมื่อเบรกที่แล้วเราพบกับผู้ที่เป็นเจ้าของนะฮะสูตรยาจีนนะฮะแพทย์แผนจีนนะครับนั่นคือคุณหมอณรงค์พุพ่มโพงามแล้วสําหรับเบรกนี้ครับช่วงนี้เรามาพบกับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของคุณหมอหรือยาน้ําสมุนไพรของคุณหมอณรงนะฮะวันนี้ครับ ตัวจริงเสียงจริงอยู่ที่นี่แล้วแต่ผมอยากจะเท้าความให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะสำหรับบุคคลท่านนี้นะครับที่มาเล่าประสบการณ์ของการใช้ผลิตภัณฑ์ของคุณหมอนรงค์พุ่มโพงามอดีตท่านนะครเป็นเจ้าของ ค่ายเพลงเปิดฟ้าโปรโมชั่นนะฮะเป็นเจ้าของอบทเพลงนะฮะลำเชิดชูศิลธรรมนะฮะมากมายเลยนะฮะแหล่พุทธประวัติต่างๆนะครับแล้วก็รวมทั้งในเรื่องของบทเพลงที่ท่านแต่งไม่ว่าจะเป็นเลิฟยูประเทศไทยนะฮะหรือเพลงที่กําลังโด่งดังในปัจจุบันนี้ก็คือบทเพลงขอพรหลวงพ่อแล้วก็เลิฟยูประเทศไทยหัวรลักสียงด้วยที่กําลังดังอยู่ตามสถานีต่างๆนะฮะและอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าแถวแถวย่านลังสิตไม่มีใครไม่รู้จัก คนคนนี้เพราะร้านนี้ดังมากๆนั่นคือร้านตัดเย็บเสื้อผ้าคิดคิดบูติกนะครับปัจจุบันนี้นะครับท่านเป็นเจ้าของศูนย์ขยายงานที่ย่านรังสิตครับตัวจริงเสียงจริงท่านอยู่ที่นี่แล้วใช้ยาน้ําสมุนไพรของคุณหมอผลิตภัณฑ์ของคุณหมอดีอย่างไรวันนี้มีคําตอบให้ที่นี่ครับพบกับเขาได้เลยครับอาจารย์คิดธรรมขันหรือคุณคงคิดทยาาชนั่นเองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับครับสวัสดีครับ ครับเห็นบอกว่าอาจารย์ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีปัญหามากมายเลยแต่เดี๋ยวค่อยไปถามนะครับว่ามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอะไรบ้างอาจารย์ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับครับอายุ51ปีพอดีครับ51ปีพอดีครับเป๊ะเลยปี0-2ครับครับปี0-2อาจารย์เป็นคนที่ไหนครับภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีครับอุบลราชธานีแต่เข้ามาทำมหากินที่กรุงเทพเป็น เจ้าของร้านตัดผ้าครับร้านตัดผ้ากิ๊กบูติกนี่เองที่พูดไปนี้นะครับไม่ผิดไม่เพี้ยนะอาจย์นะนะครับอาจารย์ก่อนหน้านั้นนี่เป็นโรคอะไรอยู่ครับโอ้เป็นโรคหัวใจครับหัวใจอะไรอีกริดสีดวงฤทธ์สีดวงทวารเข่าเสื่อมเข่าเสื่อมภูมแพ้ภูมแพ้ไมเกรนไมเกรนความดันต่ำโอ้โหความดันต่ำเจ็ดแปดแล้วครับประมาณนี้ประมาณนี้ไขมันสูงไขมันสูงโอ้โห แล้วอยู่ได้ยังไงครับาจารย์ก็รักษาตัวครับเมื่อก่อนลิ้นรักษาอย่างไรที่โรงพยาบาลเป็นมากี่ปีครับที่พูดถึงเป็นมากี่ปีสิบกว่าปีเมื่อก่อนรักษาที่โรงพยาบาลครับผมก็กินยาโรงพยาบาลยาแผนปัจจุบันครับผมก็อยู่ได้ครับครับอยู่ได้รักษากันอาการตามอาการขึ้นมาแล้วเป็นยังไงครับตอนที่รักษาสิบกว่าปีนี่มันไม่หายขาดเลยหรอก็ดีขึ้นบ้างก็แย่ลงบ้างตามที่ภาวะงานที่เราทาอยู่เราพักผ่อนได้น้อย โรคก็กำเริบเราพักผ่อนมากก็ดีขึ้นแต่โรคหลายโรคที่โรงพยาบาลก็ทําให้เรามีชีวิตที่อยู่ได้นะค<ก>มันหมายถึงว่าตัวยาแผนปัจจุบันที่เรารักษา,ม,ม,ามันก็ยืดอายุมาตลอดนะครับแต่เนื่องจากว่าฟังดูแล้วประวัตินี้อเป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งนักแต่งเพลงเป็นทั้งเจ้าของ ร้อนแต่เย็บเสื้อผ้าบอกว่าย่านใหญ่ที่สุดงานหนักมากมากก็เลยพักผ่อนน้อยเพราะพลางงานมันเข้ามาเยอะๆนี่เราต้องทําทั้งกลางวันกลางคืนครับทําให้ร่างกายของเราบางทีมันพักผ่อนไม่เพียงพอมันก็ซุดลงโรคก็เลยเข้ามารุมเร้าอยู่ตลอดเวลาจากที่ริสดวงกับหัวใจต่อไปก็มีหลายๆโรคเป็นความดันเป็นไขมันเป็นแรงต่างเข้ามาอาจารย์ผมผอมไม่น่าจะมีไขมันเออ ไขมันเนื่องจากไม่ได้ออกกําลังกายและไม่ได้นอนกลางคืนครับกับเอาล่ะนะฮะก่อนนั้นรักษาตามโรงพยาบาลน,นะครับเป็นมาสิบกว่าปีครับประมาณนั้นนะครับอาการก็คือไม่ขึ้นประมาณสงสมสุดๆครับทีนี้ตอนนั้นเนี่ยร่างกายบอกว่าแย่มากๆเนะี่ยแย่ประมาณไหนครับอาจารย์ก็เดินแทบจะไม่ได้ละแขนข้างขวาเนี่ชา,าแ,ขแขนชา,านขาเดินไม่ได้เพราะรว่าเป็นเป็นเขา่าคือคือ,คอพอไป <รถ S 1> ได้แต่ว่าไม่ไม่ไม่ถึงกับล้มหมอนนันเสือครับผมอ้าว ลก็รักษาตามอาการด้วยยาแผนปัจจุันตลอดมาครับทีนี้ทําอย่างไรไปยงไงมายังไงถึงได้มารู้จักกับตัวยาตัวนี้ของคุณหมอรณรงค์พุ่มพวงคคือมีคุณธานุชนกับคุณดานี่คือเจ้าของบริษัทเลิฟยูของเรานะครับจากเมื่อก่อนยังไม่รู้จักกันไม่รู้จักกันเลยท่านมาตัดผ้าครับท่านมาตัดผ้าแล้วก็เอาหัวรักเสียมมาแนะนําครับช่วงแรกก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับก็ออก ก็มีเด็กขวดเปล่าๆถือมาอนะครับทําทําไมกล้าทานล่ะไม่เชื่อทำไมกล้าทานนะจังท่านก็มารับผ้ามารับที่ผมตัดผ้าเสร็จแล้วท่านก็บอกว่าเป็นลูกค้าร้านคิดคิดบูดีกยู่แล้วลูกค้าตัดผ้าอใหม่ๆคือยังไม่รู้จักการเราก็ไม่ค่อยเชื่อครับอก็มานําเสนอว่ามันดีอย่างนึงอย่างงี้ผมก็โอ้กินก็กินมาเยอะแล้วยาโรงพยาบาลก็ไม่เห็นจะหายก็เลยไม่อยากจะเชื่ออทีนี้พอท่านบอกว่าเอาละท่านบอกว่า ผมอย่าเพิ่งเชื่อผมถ้าพูดอย่างนี้ก็เลยเชื่อถ้าบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อผมก็เลยลองก็เลยลองแล้วลองแล้วเกิดอะไรขึ้นก็แขนชาเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นชาเริ่มดีเริ่มดีขึ้นเห็นว่าตอนนั้นก็ยังดื่มก็ยังทานคู่กับยาโรงพยาบาลอยู่นะฮะอาแขนชาเริ่มดีมีอะไรอีกครับทานไปหัวใจก็เริ่มดีขึ้นหัวใจก็เริ่มดีจากวันเป็นเดือนก็ทานมาเรื่อยๆจนครบสามเดือนก็ไปบวชไปบวชพระ เหมือนกับว่าทานไปอาการเริ่มจะดีขึ้นก็เลยไปบวชไปบวชมากับยังไงต่อจากนั้นมาก็ให้แฟนให้คือแม่บ้านทานให้พี่น้องทานคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดีผมก็สุขภาพดีทำงานได้ับเป็นปกติแขนชานี้ก็ปกติทุกวันนี้ครับครับทุกวันนี้ปกติหรอปกติปกติปกติยังไงอาจารย์ปกติก็คือมันสามารถทำงานได้โดยไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่ชาไม่ชา อาการที่พูดถึงในเรื่องของลิซิดวงลิซิดวงลิซิดวงนี่เป็นขนาดไหนโอ้ก็เยอะพอสมควรอยู่นะบานออกมาต้องยัดเข้ามันเบิร์นบานยังไงมันบานเลยเหรอเออมันต้องยัดเข้าเวลาต้องยัดเข้าเวลาเวลาขับถ่ายต้องยัดเข้ามีเลือดไหลอันนี้มีเซนเซอร์หรือเปล่านะเวลาเวลาขับถ่ายมันออกมาแล้วต้องดันเข้าไปอีกทีหนึ่งโอหนักขนาดนั้นเลยกต้องยัดเข้าทุกครั้งเวลาแล้วทานกี่วันอาการดีขึ้น ก็ประมาณถ้าล right. okay. ิซิดวงนี่มันมันหลายลูกนะแต่เราแขนชานี่ประมาณสองขวดครับประมาณสองขวดอาการเริ่มดีขึ้นลิซิดวงนี่ประมาณสองสามเดือนครับประมาณสองสามเดือนคือเรื่องของลิซิดวงทวานนะครับส่วนโรคหัวใจโรคหัวใจประมาณสามเดือนสามเดือนครับตอนที่เป็นโรคหัวใจมันอาการเป็นยังไงครับมีลักษณะเป็นยังไงมันช่วงแรกๆที่เริ่มเป็นทีแรกมันจะปวดหัวปวดความเครียด อนไม่หลับเครียดนอนไม่หลับกินข้าวไม่ค่อยได้เหนื่อยไหมเหนื่อยเพลียไม่มีเรี่ยวีแรงแล้วผอมครับนะครับจากนั้นมาก็ผ่านมาหลายปีก็มาเจ็บหัวใจเหมือนเข็มแทงทีแรกก็เป็นจิตจิตจิตก็คิดว่าธรรมดาอาการที่เป็นที่หัวใจนะครับจิตจิตนึกว่าไม่เป็นอะไรครับครพบพอมากขึ้นก็เริ่มนอนไม่หลับครับแล้วก็เจ็บจนแบบเจ็บเป็น เขาเรียกว่าเจ็บเหมือนบีบเป็นหัวใจถูกบีบเหมือนกันหนักขึ้นกว่าเดินขึ้นบันไดก็เหนื่อยแล้วกี่วันที่บอกว่าตัวเองดีขึ้นที่ทานยาตัวนี้ไปหัวใจเนี่ยประมาณเริ่มมีเรียวมีแรงนะก็ประมาณสิบสิบวันประมาณสิบวันคือแปดวันถึงสิบวันเริ่มหายเหนื่อยก็แข็งแรงขึ้นจากขวดแล้วขวดเล่าขวดที่สองขวดที่สามขวดที่สี่ก็ เข้าสู่ภาวะที่ว่าเริ่มวิ่งได้เริ่มวิ่งได้แล้วหัวล่ะหัวล่ะที่บอกว่าเป็นไมเกรนโอ้ก็ประมาณกี่กี่ขวดก็ประมาณสองขวดประมาณสองขวดดีขึ้นครับวิ่งได้ทําอะไรได้ปัจจุบันนี่เอาละนะหลังจากที่ทานเข้ามาจนถึงปัจจุบันตอนนี้ร่างกายเป็นอย่างไรครับผมคิดว่าผมปกติน่ะเหมือนธรรมดากับเหมือนปกติเหมือนสมัยที่เราไม่ป่วยยังแข็งแรงอยู่ยังแข็งแรงทำงานได้ปกติวิ่งออกกาลังกายได้วันละหลายกิโลกับ พูดอย่างนี้นะครมันเหมือนกับอาจารย์จะโคดสาชวนเชื่อหรือเปล่ามีอะไรจะพูดจี่ทิบคือ,ค,อคือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่อยากจะเชื่ออะไรง่ายๆเท่าไหร่นะฮะบอกว่าดีบอกว่าหายบอกเล้วโทษนะฮะบอกว่าดีขึ้นบอกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยคือมันมันมีอะไรที่จะทําให้คืออยู่มาวันหนึ่งก็แม่บ้านบอกว่าคุณหายคุณร่างกายคุณแข็งแรงปกติไหมแม่บ้านบอกนะ หรือหลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมหน้าตาสดใสจริงเราก็อยากจะพิสูจน์ว่าเอ๊ะมันจริงก็เลยไปที่โรงพยาบาลเขาก็ตรวจหลายโรคนะครับรุกโรคที่ที่เราเคยเป็นหรือไม่เคยเป็นตรวจสุขภาพประจำปีอ่ะพูดง่ายๆนะครับก็มีใบรับรองแพทย์ครับขอดูหน่อยขอดูหน่อยครับมีทั้งเอกสารภาษาอังกฤษเป็นใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็ ทุกอย่างนะฮะโอเคเห็นแล้วนะครับคุณผ <ระ S 1> ู้ชมครับระบบเลือดระบบอะไรก็ปกตินะครับทุกวันกลับมาปกตินะฮะกลับมาปกติเอาละนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะนี่คือตัวอย่างนะับผู้ป่วยที่เคยป่วยอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพมามากมายแล้วก็มาทดลองดื่มยาน้ําสมุนไพรหัวละเจียมของคุณหมอณรงค์พุ่มโพงามนี่คือยืนยันแล้วก็การันตีเขาบอกว่าอย่างนั้นเหมือนกับตัวเองก็เลยเอาตัวนี้ไปไปตรวจ เพื่อที่จะให้คุณหมอดูว่าตัวเองแข็งแรงคิงหรือเปล่าครับออก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับวันนี้จากวันนั้นถึงวันนี้อาการของอาจารย์นี่กลับมาปกติใช่ไหมครับกลับมาปกติทุกวันนี้ก็ยังดื่มยาคุณหมอยอยู่ทานยาคุณหมออยู่ก็ยังรับประทานยาอยู่เหมือนปกติครับอโอเคแล้วก็ยาแผนปัจจุบันครับ ไอ้แผนปัจจุบันไม่ได้รับประทานแล้วตอนนี้ไม่ทานแล้วแต่ยังทานตัวนี้อยู่นะนตัวนี้อยู่เอาละนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสําหรับผู้ที่ป่วยแล้วก็ได้มาแชร์ประสบการณ์มาเล่าให้พวกเราฟังนะครับว่าดื่มยานสมุนไพรหัวลักเซียมของคุณหมอณรงค์พุ่มโพงามว่าดีอย่างไรนะครับสำหรับตัวเขาเองนะสุขภาพดีดีเฉพาะผู้ดื่มดีเฉพาะผู้ทานนะครับตัวนี้ขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับอ,อาจารย์คิดธรรมขันหรือคงคิดทยราชที่มาให้ที่มาให้ ประสบการณ์กับเรานะครับขอบคุณครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับในวันหน้าพบกันใหม่กับรายการเลิฟ TV ววันนี้ผมและอาจารย์คิดธรรมขันขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ